มาต่อยอดด้วยครับ
ส่วนทางด้านนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าบริการพร้อมเพย์ส่วนนิติบุคคลเนี่ยจะเริ่มใช้ระบบได้ก็คือ 1 มีนาคมเป็นต้นไป
ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ Raiwa Channel นะครับวันนี้อยู่กับเกม Good Craft อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็ จะมาเล่น เกม มาเล่น
โดยการติดตั้งเครื่อง
เวอร์
EDC
นี่
ล่าสุดเนี่ยมีเอกชนมายื่นซองเพื่อประมูลการติดตั้งเครื่องดังกล่าวแล้ว
เวอร์ Ender คิวเวอร์นิว
2 รายคาดว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รายชื่อเอกชนที่ติดตั้งแล้วก็เริ่มติดตั้งจริงได้ก็คือ
เล่นกับเพื่อนอีกแล้ว กี่เวอร์แล้วเนี่ยที่เล่นกับคนเพื่อนเนี่ย
1 มีนาคมนี้นะคะ
หลายเวอร์
ส่วนการชำระภาษีของนิติบุคคลนั้นในวันที่
ก็อีกแค่ 2เวอร์เอง
1 มีนาคมก็จะเริ่มให้ผู้ประกอบการส่งใบกำกับ
เหรอ
โอเคเสร็จแล้ว
ภาษีจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับกรมสรรพากรแทนการส่งเอกสารที่เป็นกระดาษในปัจจุบัน
เดี๋ยวคาดว่าถ่ายนี่เสร็จจะไปถ่าย
io
ถ่าย map อีกนะครับผม
นั่นเองค่ะ
ไม่เอาแมปแล้ว
ถ้างั้นน้องจะโหลด map มาทำไมวะ
เดี๋ยวผมจะถ่าย Cookie Run นะครับ ถ่ายอันนี้เสร็จอะนะขอถ่าย Cookie Run ก่อนดี
ตัดไม้ตัดไม้
ผมจะถ่าย Cookie Run นะครับ ผมถ่ายอันนี้เสร็จ
หวังว่าคุณคงไม่เบื่อช่วงตัดไม้นะครับ
ช่วงแรกของ Minecraft ก็แบบนี้แหละ อยากให้ผมตัดไหม ถ้าให้ตัดมาได้ ตัดวิดีโอตัด
ต่อเดือนทีเดียว
ตัดกันหน้ามันเลยที่นี่ตัด
ในการออกแบบมาจากวัตถุดิบจาก
ทาราตัดได้เสร็จแล้วครับ วันนี้ตอนนี้จะมาทำบ้านอยู่กัน ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
คุณดูอีกแล้วเหรอ
ใช่ ก็อยาก
เฮ้ย น้องคิดว่าผู้ชมคงเบื่อการขุดรูแน่นอนอ่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นแนวพี่
ถ้าผู้ชมเบื่อก็ไม่ต้องดูโอเค
เดี๋ยว
เซ็ตสบู่ DIY ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ Cosmos and Harmony ผลิตออกมาเพื่อเอาใจคนที่ชอบงาน
เดี๋ยวน้องจะไปดูนะ
ว่าน่าเบื่อไหมเอ้ย
ประดิษฐ์ค่ะ มีทั้งแบบกลิ่นสมุนไพรและแนวแฟนซีที่เราสามารถตกแต่งกากเพชรและสีสันเพิ่มเข้าไปตาม
เย้ย วาย
ที่จริงดูคลิป
ต้องการได้ค่ะ
ตัวเองกี่ทีก็ขำใช่ไหมถ้ามันมีอะไรขำ
ที่บริเวณจุด
ใช่
ๆดูกี่ทีก็ขำโอ้
วางขายของสบู่ Cosmos and
โอ้ย
ไม่
Harmony นะคะเราก็มีบริการสำหรับลูกค้าที่ซื้อสบู่เซต DIY ค่ะที่เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการ
อะเด็
นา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 
ดึงดูดลูกค้านะคะให้เรา
อะเด็
นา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 
สามารถมาเลือกรูปแบบน้องต่างๆในการสร้างสบู่
อะเด็
DIY แบบของเราเองได้ค่ะ
เอาเฟ รี่โคเรพอลิเตอร์พองตาย เอาเฟ
ตรุษจีนแบบนี้เซ็ตสบู่ Chinese Best Wishes ขายดีที่สุดค่ะ
รี่โค รีซอ รี่พองตาย
เป็นสบู่แฮนด์เมดที่
ฮะ
พ่อของฉันตายแล้ว
มีขั้นตอนการทำค่อนข้างพิถีพิถันและใช้เวลา
ทุย
ไอ้โลนี่เววาซอรี่โก
นานกว่าสบู่รูปแบบอื่นค่ะ ในเซตนี้จะออกแบบสบู่เป็นลายจีนพกนกคู่คำมงคล
อยากกินซอรี่
ตามความเชื่อของชาวจีน
What the fuck my
ว้ายปิดทาง
สามารถนำไป
friend
เฉย
เป็นของฝากอวยพรให้ผู้ใหญ่ได้ค่ะ
อาจจะน่าเบื่อ
โว้ ว
อาจจะน่าเบื่อนะครับท่านผู้ชม
สบู่ Cosmos and Harmony วางขายตามช็อปไลฟ์สไตล์ในห้างสรรพสินค้าต่างๆ และร้านขายของฝากในกรุงเทพมหานคร
ว้า ย
ภูเก็ต และเชียงใหม่
น่าเบื่อไหมครับ
ถึงแม้จะเพิ่งต้นทำธุรกิจมาได้เพียง
ท่านผู้ชน
9 เดือน แต่ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ถึงประมาณ 150,000 บาทต่อเดือนค่ะ
หาไม่ออกกันเลยทีเดียว ขำไม่ออกกันเลยทีเดียว ถึงกับไม่ได้ยินเสียงขำเลยทีเดียว ถึงกับเงียบไปเลย
Oh my god ขำไหมครับท่านผู้ชม ขำไหมครับ ขำไหม
ไม่ขำ
ไม่ขำใช่ไหมท่านผู้ชม
ฝูงวัว
บริษัท Cosmos and Harmony ยังวางแผนจะขยายธุรกิจ
ชนเป็นเด็กแบนแบนเป็นเด็กเลี้ยงวัว
ส่งออกไปวางขายตามช็อปไลฟ์สไตล์ที่ต่างประเทศ
เนื้อ
เนื้อ
ที่
ตัว
ตัว
ญี่ปุ่นและ
ไม่ใส
ไม่ใส
ประเทศในแถบยุโรปค่ะ
สะอา
สะอาด
ดก็ไม่ถึงกระดา
แต่ยังไม่เคยมีกิจกรรมทางการตลาด
ษ
การทำการตลาดสำหรับธุรกิจสบู่ต้องทำอย่างไร
มหาลัยวัวชน
ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้าน
มหาลัย
เป็นเด็กบ้านบ้าน
นวัตกรรมกันค่ะ
การเป็นเด็กเลี้ยงวัว
เป็นเด็กเลี้ยงวัว
ด้วย
เนื้อตัว
ว่า
ก็
ที่
ก็ใส
ไม่
ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าของเรามีความชอบสินค้าของเราเนี่ยเกิดจากอะไร
สะอาด
นะครับ ราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะตัดไม้เสร็จวะเนี่
คุณภาพดีกว่าไหม
ย
หรือแพคเกจจิ้งที่สวย
ไม่รู้ว่า
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยสามารถ ทำงานร่วมกับทาง dealer หรือตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ จะให้ข้อมูลเราดู
โอ้มีก้อนขี้ตรงนี้ด้วย
ว่า การที่ตลาดเรามันเกิดมาเยอะเพราะอะไร
ก้อนขี้อีกแล้วเหรอ
และที่สำคัญนะครับ
ห้องน้ำสินะ
การที่
โอ้
เราขายผ่านตัวแทนเนี่ย
โอ้ โอ้
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เจ้าของแบรนด์เขาทำงานร่วมกับตัวแทนให้ได้
โอ้ โอเคได้ปลดแล้ว
เพราะอย่าลืมนะครับว่า
เป็นขี้ที่สวยงามจริง
ตัวแทนที่รับสินค้าเราไปขายเนี่ยเขาไม่รับสินค้าเราเจ้าเดียว
เออ
จะทำยังไงว่าในเชลฟ์ต่างๆที่สินค้าของเขาให้สินค้าเรา
นั่นของข้า
เออ
แม้จะยังไม่ได้เริ่มทำการตลาดมากนัก แต่เจ้าของธุรกิจได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคารกรุงเทพค่ะ
นั่นอะไรของข้า แอปเปิล หรืออะไร
เพื่อให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นในบรรดาชาวต่างชาติ
สร้างบ้านแป๊บ
ในการที่ว่าเป็นขายของออนไลน์ค่ะ แล้วก็สนับสนุนให้คนต่างชาติหรือคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถซื้อของออนไลน์ผ่านของธนาคารกรุงเทพได้ค่ะ
1 2 3
ก็
ดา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 
ก็มีสนับสนุนเรื่อง
พิษ
1 2 3 4 5
ระบบสินค้าใช่ไหมเป็น SME ในการเริ่มต้น
5 6 7 8
นะคะเขาก็จะแนะนำว่าเราควรจะทำแบบไหนหรือว่า
ตาได้เฉยๆเลย ทำไม อ้าวเน่า
ผู้เชี่ยวชาญมาเจอกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
เน่า
ให้เราได้ทำงานร่วมกัน
1 2
รูปแบบและดีไซน์สวยงามของสบู่ที่สามารถนำไปเป็นของขวัญและ
3 4 5
ไปดู
ของฝากได้ ปัจจุบันยังมีไม่มากนักค่ะ
อุ้ย
บ้านเรด้าอยู่ข้างหลังบ้านพี่เลย
ซึ่งผู้บริหารเชื่อว่าจุดนี้จะเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดลูกค้าและทำให้แบรนด์ Cosmos and Harmony เป็นที่รู้จักมากขึ้น
บ้านพี่อยู่หน้าบ้านเรด้าใช่ไหม หรือว่าข้างบ้าน
ข้างบ้าน
ได้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เรด้าจะหันทางออกมาทางที่พี่มองอยู่ใช่ไหม
ต้องหันทางออกมาทางนี้
เออนะพี่หมายถึงทางออกเรด้าจะอยู่ข้างหน้าพี่ใช่ไหม
1 1 2 3 4 5 ก่อนเข้าบ้านเคาะหัดเคาะประตูมั่ง
โอเคก๊อก โอเคก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อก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 น็อกน็อก
ไหนวะ
น็อกน็อก
ยังไม่มีประตูไม่ต้องมาเคาะ
เดี๋ยวเราพี่เล่น มุกกันหน่อยน็อกน็อก
วูเด
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์วู fuck you น้องคิดว่าน้องจะเคลียร์ของหน้าบ้าน
น็อกน็อก
นึกถึงสีไหน
น็อกน็อก
อยากเห็นว่าทาแล้วเป็นไง ก็ใช้แอป Dulux Visualizer สิ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ชอบสีไหนเลือกเลย
ขี้เกียจเล่นแล้วเว้ยน็อกน็อก
จะเลือกจากอะไรก็ได้
Who's เมื่อไหร่เคลียร์ของหน้าบ้านจะเสร็จวะ
น็อกน็อก
Who's there?
หมุน
ด็อกเตอร์
รอบๆ เปลี่ยนสีห้องได้ตามชอบ
Doctor Wu
เสร็จแล้วก็แชร์ ได้สีโดนใจ ทาจริงได้เลย
และ
ได้สีที่ฝันไว้ง่ายนิดเดียว ดาวน์โหลดแอป Dulux Visualizer ฟรีได้แล้ววันนี้
แถวนี้มีขี้เต็มเลยวะ
คลิปนี้ไม่เปิดกล้องนะ
เลยขอบหน้าต่างแล้วเนี่ย
คลิปนี้ผมไม่เปิดกล้องนะขี้เกียจ อ้า บ้านตู บ้านตูทำไมมัน <laughs> น่ารักจังเลย บ้านแสนน่ารัก เดี๋ยวได้ห้ามมาตัดนะ น่ารัก
เอาต้นไม้โตแล้ว
แล้วจะมาตัดใช่ไหม
โอ๊ยแหลกแหลกแหลก
อย่าตัดนะ
ปลดปล่อยความวุ่นวายใจ สู่ความสงบ
นั่นต้นไม้น้องปลูกเองนะ
อย่าตัดนะจะได้สร้างความสวยงามให้บ้านพี่เดี๋ยวพี่จะสร้างความสวยงามบนบ้านเนาะในบ้านน้องเอง
บ้านน้องไม่ต้องปลูกต้นไม้ปลูกแค่ข้าวในต้นในบ้านก็พอโทษที
ต้นไม้หายไปหมดเลย
ท้องฟ้าเริ่มสีเปลี่ยน
อ้าวฝั่งนี้เปลี่ยนฝั่งนู้นไม่เปลี่ยน
ไหน
เงียบ
ได้เจอแอปเปิ้ล
พี่รู้สึกแปลกๆนะ เหมือนพี่ปรับอะไรแปลกผิดไป ขอตัดแป๊บนึง โอเคกลับมาต่อกันแล้วตะกี้ลืมเปิด night sky ฟ้าเลยไม่มีเมฆ ก็ดูดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
เขา
Enderman Enderman สองตัว
ไหน อ้าว Enderman
ทำไมมีหนึ่งตัว
ลงน้ำ
ท่านนายกสมนึกนะฮะธนเดชานายกเทศมนตรี
ดอกกุหลาบ ฉันต้องไปเอาดอกป๊อปปี้ให้ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายกสมนึก
ป๊อปปี้จ้ะ
ซินเจียอยู่อีซินิคน
เอาไปปลูกหน้าบ้าน
ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากนะครับ
ฉันป๊อปปี้ฉันได้เธอมาแล้ว
นะครับ ครับ ท่านนายกสมนึก
เดี๋ยวขอป๊อปปี้ดอกหนึ่งดิ
มีแค่ดอกเดียว
แบบนี้มาหลายปีแล้ว
Enderman หาย
Enderman อยู่ โอ้มีต้นอ้อยด้วย
ไม่เป็นไรไม่ต้องป๊อปปี้ก็ได้
ล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมสิริมงคล
มีต้นอ้อย
กับพี่น้องประชาชนนะครับ ครับ
เธอจะรักฉันไหม
ผมแค่
ถ้าให้แอปเปิ้ล
ท่านนายก
จะรักฉันไหม
คนเนี้ยครับ
เอาสิดี
จุด
เดี๋ยวเธอต้องการโอ๊กโอ้
4,000 15,000 คนโอ้โหแล้วปีนี้
มาปลูกข้าว
ปีนี้เราจะ
คุณไม่ต้องการผม
ต้องการสิ
ปาก
คุณ Enderman ไม่ต้องการผม
วัดประดงวัดบาลงเป็นจุดใหม่
ผมรู้สึกเสียใจเหลือเกิน
ครับที่พี่น้องที่มาด้วยกันทุกปีปีนี้ก็จะจุดใหม่อีกจุดนึงครับ
ถึงกับบรรยายไม่ออก ถึงกับบรรยายไม่ออก
แล้วคุณต้องการผมไหม
กันหน่อยครับ
ผมไม่บอกให้คุณนะ
มีวันไหนอย่างไรบ้างผู้ชมเตรียม
เอาเลยได้มาตัดจบคลิปกันเถอะ
คุณไม่รักผม
เลยได้มาตัดจบคลิป มาจบคลิปกัน
คุณเป็นคนใจร้าย ขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อนค่อยจบคลิปนะ
ขอตัดจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย